Bubble Ninja จะทำให้คุณเป็นตัวละครที่คุณชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเหล่านี้ แต่ก่อนที่คุณจะเป็นตัวละครที่คุณชื่นชอบนั้น คุณต้องสร้างตัวละครซะก่อน ซึ่งเกม Bubble Ninja ของเรานั้นประกอบไปด้วย 4 หมู่บ้าน 4 ธาตุ ซึ่งจะมีธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลม และก็ธาตุสายฟ้า จากนั้นเมื่อคุณสร้างตัวละครเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาที่เข้ามาลุยโลกของ Bubble Ninja กันแล้ว รีบทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้ถึงเลเวล 5 ให้ไวเลยครับ แล้วเราก็จะสามารถเปิดกล่องนะครับที่มีชื่อว่ากล่องเจริญเติบโตนั่นเอง และเมื่อเปิดออกมาจะได้รับของมากมายรวมไปถึงไอเทมเปลี่ยนร่างอีกด้วย และให้ทำการคลิกที่ไอเทมดังกล่าว แล้วเลือกว่าอยากเป็นตัวละครไหนนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการสวมใส่นะครับ แล้วเราก็จะกลายเป็นตัวละครที่เราชื่นชอบไปเลยนะครับณบัดนาวอาชิวิว